ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาบ้านนะชุ่มนะคะเด้อจะมาถามเลข เพิ่นว่าเลขพระกับเลขผีนานะคะ เลขหลวงตาเพิ่นเข้ามาแล้ว4งวดซ้อนนะคะ ได้มาหรือยังแต่ว่าเพิ่นว่าเลขผีนาเพิ่นกับฝากมานะคะ เป็นเลข3ตัวกับ2ตัวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
พุ่นละ
อันนะซุ่มอันคือว่าอัน มันพ่อใหญ่คือปู่กว่าค่ะ
จ้า
ที่ว่าเพิ่นถือประจำเพิ่นว่า
หลวงตาเป็นพ่อไปบวชเพิ่นไปบวชอยู่ขอนแก่น
อ๋อหลวงตา ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยโทรมาบอกก็เลยถือก็ถือน้ำเพิ่นบ่เทละหลายดอกเพราะว่าเฮาซื้อบ่หลายน่ะนะ
ค่ะค่ะ
เพิ่นก็เล่นเพิ่นก็ฮอดรอบๆฮอดมือเพิ่นก็โทรมาบอกจังซี่นะ
อืม
ก็ถืองวดว่าหันก็ถืออยู่เองถือบ่หลายถือ40 บาทงวดว่าหันนี่
วันมหันเพิ่นให้ถือหรือบนหรือล่างค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างจ้ะถือทั้งบนทั้งล่างเลย69กับ50
เอา เอาเลขเพิ่นคือมาแม่นค่ะ
งวดที่ งวดก้อน50นี่75เนาะเอ๊ะนั่นละอันนั้นก็ถือ
ค่ะ อืม
เพิ่นก็ถือ ลังเทียเพิ่นให้มาจังซี่เฮาบ่ซื้อนำเพิ่นก็ถือเฮาก็บ่ถือคือ
อืมแล้วจุ่มว่าคันเลขบ่มักกับบ่ซื้อแม่นบ่ค่ะ
แม่นคันเลขเฮาบ่มักนำเพิ่นเฮาก็บ่ได้ซื้อแต่ว่าเพราะว่าเพิ่นถือมา4งวดเรียงกันแล้ว
อืมถือซี่งวดเลี่ยนกัน ที่มาที่ไปในเลขเพิ่นเอามาแต่ไสน่ะ
เลขอันเพิ่นไปอันลงอุปโปบ้านนั้นบ้านนี้คือว่าพาไปร่วมกันแล้วก็สวดแม่จ้ะ
ค่ะค่ะ
สวดแล้วบัดนี้มีจักองค์จังซี่เราก็ซื้อแต่ว่ามันก็สิมีเลขเรามัก อยากซื้อเลขอยากซื้อจังซี่
อื ม
มาตกไปเอาเลย เอาไว้
เลขอยากซื้อเพิ่นคิดอยากซื้อจังซี่นะจ้ะก็ชื่อหัวเก่าเพิ่นคิดอยากซื้อ
เพิ่นก็ เอา
อันนี้อันเลข50นี่เพิ่นไปลงอุปโปได้มาน้ำพระแม่นบ่เพิ่นก็ มาซื้อหางมันน่ะนะ 150องค์
ค่ะ ก็ถือ
ก็ถือทั้งบนทั้งล่างว่าหันนี่เพิ่นถือ
เขาถือว่าคนมีดวงเนาะ
ยังว่าล่ะเพิ่นก็ถือเพิ่นก็โทรมาบอกลูกบอกเต้านี่ล่ะหางเที่ยเฮามีดวงเฮาก็ถือน้ำเพิ่น
จ้า
แต่ว่าหันก็มีถืออยู่แห่งถือบ่หลายเฮาซื้อบ่หลายคือเพิ่นน่ะนะ
จ้า
แต่ว่าเว้าเรื่องเพิ่นเพิ่นถือสุงวดสี่งวดเรียงกันแล้ว
อืมถือซี่งวดเลี่ยนกันบ่เว้นเลย
บ่เว้น บ่เว้นเลย
งวดที่ผ่านมานี่ทั้งบนทั้งล่าง
แม่
ป้า
งวด 6950นี่ทั้งบนทั้งล่าง
ตั้งงวดสามงวดขึ้นไปคุณบนหรือล่าง
ก็ถูกบนแน่ล่างแน่
สลับกัน
ทางเทียก็ถือทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าก็ถือ ตัวละ100 200ไปจังซี่นะบ่ถึง 700คืองวดของหัน
อืม จ้า
ปกติก็บ่ต่ำกว่า300ค่ะเราถือ300เงินเฮานี่
อืมแต่บางงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือ700เงิน
แม่น
ป้า
ถือ700เงิน
ป้านหลวงตาแล้วก็ถือหลาย
ถือหลาย
เพิ่นถือหลายก็โยม
แม่นเอาแล้วก็เลขเล่าเราก็ซื้อเอาน่ะนะ
อืม
เอาลูก
แล้วงวดนี้เพิ่นได้มาไปค่ะ
บ่ค่ะคันจุเทียเพิ่นก็โทรมาบอกก็รอมือเลขออกจังซี่แหม มือรอมือเลขออกก็จังวันที่15ยามมื้อแลงนั่งเทียก็ยามที่16ยามมื้อเช้าจังซี่นะ
อืม บ่ค่ะ
เพิ่นโทรมาบอก แต่ว่าก้อนเลขออกอยู่แล้วโทรมาบอกจุเทีย
อืม
ก็ก้อนเลขออก
คันอยากรู้นี่ต้องมาถามน้าออม
โอ้ก็รอถามบุญละค่ะ
จานถือไว้สอง
วันที่
คันเพิ่น
ข้าง
15มันบ่ค่ะ
จ้ะ15 16 รอจอมือ
เบิ่งเด้อ
โอ้ 16เลขออกมาบ่ได้ค่ะต้อง
เพิ่นให้มา
เลย
มาวันที่15ตอนแรก
15ทางเที่ยก็ต้องโทรถามเพิ่นเอาเพิ่นก็ได้เลขแล้วล่ะแต่ว่าแค่เพิ่นว่าเพิ่นสิ
อยู่ซื่อ
โทรมาบอกก่อนหวยออกซื่อๆ
จ้า
เนี่ย
ก็
เฮ้ย
ถือน้ำเพิ่นมาล่ะหลายงวดแล้วงวดนั้น
อย่าเอาออก
เพิ่นก็สิเพิ่นก้อนเพิ่นสิถือซี่งวดเลี้ยงกันนี่ โทรศัพท์น้องว่าโทรศัพท์ไปให้พ่อแน่ลูก
ยิงก่อน
นั่นล่ะเพิ่นก็อัน
ศูนย์มันกี่
ถือก เทั้งบนเทั้งล่างคือกันหาลอยเงิน
อืม
หนูก็ถือกน้ำเพิ่นงวดมันออกอัน 92 อันแหมกับอัน 02ติ
ศูนย์มัน ดับไปเลย
ฮะหนึ่งครั้ง
ค่ะค่ะ
อันล่ะ
แล้วก็
อืม
ไปอีก
ก็ถือก ทั้งบนทั้งล่างอันหนูก็ถือกอยู่ 7,000 เงินอยู่
ว่าก็คือบน
ป้า
โอ้ยตากแดดแท้
เปลี่ยนนี้ข้างสองข้างไหม
ก็ 92 กับ 07 สันดอก
หนึ่งสอง
งวดนั้น
อืม
92กับ07งวด02ก็ถือกน้ำเหล้าอีกแล้วถือกมาตลอดแหมตั้งเที่ยก็เว้นเที่ยละงวดแล้วก็มาถือกอีกจังซี่
ป้าถือประจำ ป้าดีให้เนาะ
แต่เราถือกหลายเราถือว่าต่ำก็ลอยเงินเราก็ซื้อหลายคือกันนั่นล่ะ
จ้าจ้า อันงวดนี้ได้ยินว่าเลขอันผู้ใดเอามาให้ก็ค่ะ
จะ หุย
อันเลขกันผีหน้า
เอาท่านในเบิร์ดบ่
ค่ะผีหน้ามาจังใดค่ะ
อันเพิ่นก็ มาบอกนั่นล่ะจ้านี่
ค่ะ
เพิ่นก็เว้ากันต่อมานำล่ะ
โอ้
ค่ะ
เลข
ไอ้โก้
ลองเบิ่งเนาะ
เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
นั่งเอาออกว่า
ค่ะทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยว
ฉันพวกเกียว
เพิ่นบอกตัวใดค่ะ
ไอ้มึงนี่
265กับ
เป็นแบบ
02 จ้ะ
หมองห้องสี
เดี๋ยวขอจดนะ
จัก
มันเป็นสี
คะเด้อ
ซื่อๆเห็นไหมมันเหมือนแหง
คันมีโซก็ถือกน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นฝากมาแต่ว่าเลขหลวงตาเนี่ย
เพิ่นฝากมา
ดึงออกไป
เสียให้ก้อนเลขออกมือนึงกันปะค่ะ
แม่นค่ะจังมาถามเบิ่งไหมเพิ่นโทรมาล่ะจังมาถามเบิ่งถ้ามีดวงน้ำเพิ่น
อันนี้เลขผีหน้า เลขผีหน้า พัดเพิ่นก็ให้ทั้งสองตัวสามตัวเถอะ
อย่าตากแดด
อืม
ตา
ไอ้ก็
อาจารย์ลุกเลย
เลขผีหน้างวดวันที่16 ตุลา
เอานะ
โอ้ไม่เล่นนู่นไป อย่าตากแดดลูก
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ข้าง
เลข เลขก็เลขอันหลวงตาเป็นพ่อนี่แหละแล้วไปบวชแล้วก็โทรมาบอกลูกบอกเต้าประจำมาล่ะกัน
อืม
งวดใดมักน้ำเหล้าก็ซื้องวดใดบ่มักก็บ่ได้ซื้อนะ
ค่ะ เลขผีหน้า265ก็เป็นยังก็ค่ะ
02
กับ02ผีหน้า 265กับ 02
มาอีกลูกนึงอ่ะ อาจารย์ไกลๆของมันยังไกล
ลองซื้อลองงานเบิ่งตัวละ 5 บาท10
ก็ลอง
บาทก็ว่ากันไป
ๆของมันเยอะนี่มันว่าเราว่ากัน
ก็ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งแต่เลขหลวงตาเพิ่นนั่นให้มา
ยิ่ง ไปอีกฝั่งนึง
เลขหลวงตาจะให้ก้อนเลขออกมือนึง อาจจะเป็นวันที่15ถ้าวันที่15นี่นนทิยามาตาม
จ้ะ
มา
อาจจะเจอแม่ออมอยู่แล้ว
พ่อเยอะค่ะถือบ่ได้ไปเฮ็ดงานง่ายดอก
อุ้ยเกือบตก
แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นว่าเพิ่นให้เลขผีหน้าก่อนเด้อค่ะเด้อเลขผีหน้านะคะไทบ้านเพิ่นให้มานะคะ
จ้ะ
ก็ตกเข้าไปเอ้า
เพิ่นว่า 265กับ02แต่ว่าเลขหลวงตานะก้อนเลขออกมือนึงเดี๋ยวนนทิยามาตามให้นะคะ
อยากไก่
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแม่ออมมาก็ลองเบิ่งนะคะเพิ่นให้มา กับว่าต้องซื้อหลายเพิ่นว่า5 บาท10 บาทนะคะเป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อนะคะ
สาดลงทางนี่เอา เต็ม จ้ะ
265กับ02นี่
โอ้ยมัก02นี่แหล้ว
เป็นหยังคือมัก02
มันจักมักเป็นคิดมักก็คิดว่าสิซื้อพร้อมบ่ละ
อื ม
มันก็เลยไม่ได้มาตรงกันแน่เลขมันมาท่วมกันก็รอฟังว่าเลขหลวงตาเพิ่นสิ
บ่ค่ะ ค่ะ
มาตัวใดน่ะนะเฮาก็
สิมาคือกันบ่บ่ค่ะ
ตรงกันจัดอีกเนาะ
ตรงกันจัดที่
ตรงกันก็จัดอีก <laughs> ซื้อทุกงวด
ได้ไปลอตเตอรี่ได้ไว้ไป
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อแม่นบ่มีผู้ใดเขามาขายก็เลยบ่ได้ซื้อ
อื ม
คันได้ออกไปข้างนอกก็
อะไร
คันมีตัวเฮามักก็ซื้ออยู่
การ์ตูนเห็นไป
ส่วนมากจะซื้อแต่เอกชนแมันบ่ค่ะ
เอ้า เห็นที่ไหน
แม่นจ้ะ
นะคะ
มันอยู่หัน
แต่ว่าก็ต้องรอเลขหลวงตาเอามาว่าจะคือกันบ่สิบ่ค่ะประกอบกันก็จังจะจัดหนัก
แม่นจ้ะ ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะวันที่ 15เราโทรมาบอก
ขยะเอาดังมัน
ค่ะ
บางทีเฮาก็โทรไปถามคันเราบ่โทรมาก็โทรไปถามจังซี่ล่ะค่ะวันที่15
เพิ่นอยู่วัดใดค่ะ
อยู่วัดอัน พุ่นค่ะอยู่มั่นใจคีรีพุ่นแหมอยู่ขอนแก่น
อืมขอนแก่นโอ้บักไก่หนึ่ง
อยู่ไอ้อันบ้านโนนสว่าง
เก็บค่ะ
อืมอยู่บักไก่
เราก็ไปตะกี้เราอยู่กับนวลอันพี่สาวเพิ่นอยู่หัน
ค่ะ
ไอ้โก
ค่ะ
ก็เลยม่นไปอยู่นำ
โย่ ล่องอันให้
ค่ะ
ไปอยู่พุ่นล่ะเพิ่นเลยก็เลยถูกเลข
มันปิด ว่า ไหน
อื
เพิ่น
ลองดู
มนะคะ
แค่บุงกัน
ก็ไปสร้างนั่นสร้างนี่อยู่หันล่ะ
สรุป ค่ะสรุปแล้วเลขหลวงตาบ่ทันมาเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าเพิ่นถือมาสี่งวดซ้อนเลขหลวงตานะคะบ่ทันมา แต่ว่าเพิ่นให้เลขผีหน้าไปก่อนเลขผีหน้าก็มี265กับ02นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะใส่บ่ใส่เฮาเข้ามาติดตามน้ำกันนะคะ นะออมว่าลองซื้อเบิ่งนะคะ นะคะเพิ่นโตเพิ่นก็ว่าเพิ่นมัก02นะคะ
เพิ่นว่า ดอกอันบานหางเอ้ยต้นบานหางจระเข้เห็นไหม
ค่ะ
ออกดอกว่าซั่น
อืม
กับอันดอกไม้ที่เอาถวายเพิ่นให้เพิ่นไปปลูกพุ่นน่ะสองกระถางมันออกดอก ไอ้บอนสีนี่
อืม จ้า
ก็เลยออกดอก ก็เลยว่ามันสิแม่นสิได้โชคใหญ่หูเพิ่นเว้าก่อนเพิ่นได้ถือเลขดอกเพิ่นซื้อเลข
อืม
ก็เลยอั่นว่าโอ้สิบ่แม่นอยู่บ่ซุมก็บ่เคยเห็นคือกันเด้อันไอ้ ต้นหวานหางจระเข้ออกดอกอะนะ
อืม
ก็โอ้ยก็บ่เคยเห็นว่ามันหญ้าที่แรกว่าสิลกถิ่มมันว่าจังซี่ แต่ไปเบิ่งมันแบบเป็นดอกมัน
เป็นดอกแล้วให้โชคเนาะ ปลูกดอกไม้ให้ดอก ก็มีโชค
อันนี้ถ้าปลูกโดนๆก็ถ้าได้เห็นดอกก็เชียอยู่ได้ดิ นั่นเนียนมาก็ออกดอกเห็นอยู่นั่นเมื่อหันเราก็ถือแต่เราถือว่าหลายเราถือ10
อื ม บ่
บาท
อืม มันอยู่กับคนด้วยนะเนาะ
ก็อยู่กับดวงคนนั่นล่ะเลขมักเลขบ่มักเพิ่นให้มาตั้งเที่ยเฮาก็บ่มักเฮาก็บ่ซื้อเฮาก็บ่มีดวง
จ้า
อยู่ที่ดวงเฮา
แต่ว่าเลขพี่หน้านี่นะชุ่มกับมักแตา02 มันบ่ค่ะ
แม่นมัก02ล่ะ มัก02เป็นมันแบบมันเป็นจังไดบุก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะมัก02
อื ม เว้าผิดเว้าถือว่านะอองพะนะสรุปแล้วนะซุ่มเนาะ โอ้ยขอบคุณนะซุ่มหลายๆเด้อค่ะเด้อเว้าผิดเว้าถือนะคะย่านนั้นเด็กน้อยมาพากล้องนะคะ ก็เรียกว่าตัดหน้าตัดหลังนะคะ หน้าเพิ่นก็ใหายมาซ้ำนี่นะคะเลขผีหน้านะคะ เลขผีหน้านะซุ่มใหายมานะคะ เพื่อนบ้านเพิ่นใหายมานะคะ265กับ02เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แป้ง ไปเที่ยว
เดี๋ยวแป๊บนึง